สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดอกไก่ หั่นเป็นชิ้นพอคำเนาะ สองอกปลายเจ้า เต่าไก่ตัวหนึ่งเนาะ แต่บะมักเจ้า ป้าดาวชอบแต่บะมักเนาะก็เลยเอาไปใส่ในกระทะเจ้า ใส่เครื่องปรุงเนาะ ทอดแบบบ้านๆเท่านี้นะเจ้า ไปเจ้าป้าดาวตั้งหม้อหันละเนาะ น้ำมันเจ้าน้ำมันจะใส่น้ำมันบ่เยอะนะเจ้า ทอดแบบน้ำมันน้อยเนาะ ไก่สองอกครึ่ง ได้เยอะนะเจ้า ไก่มันอกใหญ่เนาะ ทอดแบบบะมักเจ้า น้ำมันบ่ต้องใส่เยอะ ซีอิ๊วขาวเจ้า ใส่ยังไหนนิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วมันจะเค็ม ของพวกนี้แป้เค็มเจ้า แต่ถ้าคนที่ชอบกินเค็มจะเป็นอย่างเนาะ รสดีรสดี ก็เลยเอาไปกับน้ำจิ้มผมแล้วเจ้า ใส่ซอสหอยนิดหนึ่งเนาะ ผงชูรสเจ้า ใส่เยอะไม่ได้เจ้าเดี๋ยวถ้ามันเค็มมันจะเอาออกมาได้เนาะ <coughs> ป้าดาวเอาอันซีอิ๊วดำใส่นิดหนึ่งเนาะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปลืมกดกล้องเนาะ เป็นยาเจ้า หอมหอม ไก่สองอกครึ่งได้เยอะเหมือนกันเนาะ พริกไทยเจ้า ป้าดาวเอาน้ำมันออกเรียบร้อยละ บอกแล้วน้ำมันบ่ต้องใส่เยอะ เอาออกได้เป็นถ้วยป่ะเจ้า น้ำมันใหม่เวลาเอาทำแบบนี้เอาไว้ใส่ผัดผักก็อร่อยนะ ทำแบบง่ายๆ ชิมดูได้เจ้าความจริงมันสุกละ มันแห้งแหมน้อยหนึ่ง อืมอร่อย จับปากปลาดาวพอเดียว คนแบบกินเค็มเนาะ <laughs> อร่อย ก็เดี๋ยวเอาไปกับน้ำจิ้มของเราเจ้า น้ำจิ้มไก่เนาะ ทอดแล้วก็กินแบบนี้แหละเจ้ากับน้ำจิ้มเหี่ยแค่นั้นแหละ น้ำจิ้มนี่ก็แล้วแต่ชอบ แฟนป้าดาวผมจะเอาหนาน้ำจิ้ม เพราะว่า เครื่องปรุงมันอยู่ในนี้แล้วหมดแล้วเนี่ยไปจะกินกับข้าวแบบนี้เจ้าคนญี่ปุ่น ทำกับข้าวอย่างเดียวอย่างนี้ป้าดาวนะ สิทำสามอย่างสี่อย่างอันนั้นน้อยนี่น้อยเหมาเจ้านั่นน่ะย่อยมือ ทำแบบเดียวเนี่ยเจ้าอย่างเดียวทำเยอะๆแบ่งกันกินอยู่กันสองคน อยู่กันสองคนเจ้าแบ่งกันกินเจ้า ทอดไปเลยสองอกสองอกปลาย กินให้มันอิ่ม ใครจะกับพักก็กับใครปะกับก็แล้วแต่ ป้าดาวเด็ดยอดมะละมาไว้เรียบร้อย พอแล้วจะไม่ละ <laughs> ไม่ละไม่ละอีกอะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทอดอกไก่ ทอดแบบง่ายๆก็อร่อยเหมือนกัน ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจังได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ